นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับสัตว์ตัวนี้ก็คือจิ้งเหลนนะครับ มันก็คือจิ้งเหลนด้วงนะครับ เป็นจิ้งเหลนที่ไม่มีขาเลยเห็นไหมฮะตัวยาวเหมือนกับงูเลยแต่ถ้าเราสังเกตดูส่วนหัวของเขาเนี่ย มันจะเป็นหัวตัวจิ้งเหลนนะครับ เป็นจิ้งเหลนที่ไม่มีขาแล้วก็อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับคือถ้าเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยถ้าเป็นงูเนี่ยเกล็ดใต้ท้องนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นเกล็ดยาวนะครับหรือว่าเกล็ดใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นจิ้งเหลนเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเกล็ดใต้ท้องของเขาเนี่ยก็จะยังเป็นเกล็ดเล็กๆอยู่นะครับ นี่ครับทุกคน ผมมาเจอยุงตัวใหญ่มากเป็นยุงป่านะครับ อันนี้เป็นยุงแต่มันเอ้าบินไปแล้ว โอ้โหไปไหนแล้วอ่ะ มัวแต่หันไปคุยกับกล้องนะครับมันเป็นยุงป่าที่มีขนาดตัวใหญ่มากแต่ยุงพวกนี้เนี่ยพวกมันจะไม่กินเลือดมนุษย์นะครับพวกมันจะอาศัยกินพวกน้ำดอกไม้หรือพวกอะไรพวกนี้แทนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เกาะอยู่ตรงนี้แต่มันบินไปแล้วข้างๆนี้มันจะมีแมงโยงอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นี่ แมงโยง โอ้โห กล้องยังไม่ทันที่จะจับได้เลยมั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับเสียดายจัง ผมกำลังพยายามเดินขึ้นเขาขึ้นไปบนหลังเขานะครับซึ่งบนหลังเขาเนี่ยเราอาจจะเจอพวกสัตว์กับพวกแมลงเยอะมากขึ้นนะ เดินขึ้นเขาแล้วยังต้องมา พูดใส่กล้องอีกเหนื่อย นะไปต่อกัน ผลไม้ป่านะครับ ต้นไหนเนี่ย อ๋อ เฮ้ยต้นไหนแฮะ ต้นไหนต้นไหน น่าจะเป็นต้นนี้นะครับนี่ น่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ข้างบนนี้ นี่ นี่ครับเนื้อของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ รสชาติมันจะออกไปทางเปรี้ยวๆแล้วก็ หวานๆนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่หวานเลยอันนี้เปรี้ยวล้วนๆนะครับ นี่ สัตว์ป่าจะชอบกินมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกเก้งกวางหรือว่า พวกหมีพวกหมูป่า กระรอกกระแตรวมไปถึงพวกอีเห็นก็ชอบกินมากเลยนะครับอันนี้ เป็นผลไม้ป่านะครับ รสชาติห่วยแตกเฮ้ยอันนี้สุกมากขึ้นอันนี้อาจ จะดีขึ้นก็ได้นี่เห็นไหมฮะ เปรี้ยวกว่าเดิมอีก ไปดีกว่า เราไปดูสัตว์กันต่อดีกว่า ผีเสื้อนะครับสวยมากเลยอุ้ยนั่นไง บินไปแล้วนู่นครับ ป่าแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับเรามีโอกาสที่จะได้เจอสัตว์ ค่อนข้างที่จะมากนะครับ ทุกคนมาดูนี่ครับ ตรงนี้มันจะ มีแมลงตัวหนึ่งที่ซ่อนตัวนี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้ นี่นะครับมันซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือมดกำมะหยี่นะครับซึ่งเป็นมดที่มีพิษร้ายแรงมากเลย นะครับนี่ เห็นไหม จริงๆแล้วมันไม่ใช่มดนะครับแต่มันเป็นพวกตัวต่อกับแตนอะไรแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีปีกนะครับมันก็เลยวิ่งอยู่บนพื้นอย่างเดียวนะครับ นี่ พิษของมันเนี่ยร้ายแรงมากนะครับโอ้ไปไหนละ แมว หายไปแล้ว โอเคนะครับ ก็คือมดกำมะหยี่เนี่ยถือว่า เป็นตัวต่อนะครับแล้วก็พิษของมันเนี่ยร้ายแรงมากมันจะชอบอาศัยอยู่ตัวเดียวแบบนี้นะครับวิ่งไปไปมาถ้าเกิดเจอก็อย่าไปจับนะครับโดนต่อยเนี่ยโอ้โหถ้าแพ้นี่ อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน ทุกคนเห็นรอยตรงนี้ไหมครับ นี่ อันนี้ก็คือ รอยตัวตุ่นนะครับ รอยของตัวตุ่นนะครับมันนี่รูของมันนะครับมันจะขุดรูไว้แบบนี้เลย เห็นไหมฮะ มันจะเป็นรอยไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นร่องยาวๆนี่เห็นไหมฮะ มันก็จะขุดเป็นรูไปเรื่อยๆอันนี้คือตุ่นของจริงนะครับ หลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดนะครับว่าอ้นเล็กเนี่ยเป็นตัวตุ่นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวตุ่นเนี่ยจะอาศัยอยู่แต่ในดินเลยนะครับแล้วก็ ปากของเขาเนี่ยจะแหลมๆหน่อยนะครับดวงตาของเขาเนี่ยจะเล็กมากแล้วก็มีมือกว้างๆนะครับแบบนี้ แต่ถ้าอ้นเล็กเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคล้ายๆกับอ้นใหญ่แต่หลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจสับสนกันอยู่นะครับว่าอ้นเล็กเนี่ยคือตัวตุ่นนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วอ้นเล็กกับตัวตุ่นเนี่ยมันคนละชนิดกันนะครับ นี่ก็คือรอยตัวตุ่นของจริงนะครับ 100% นี่ครับทุกคน ดูครับ เหมือนเป็นงูนะครับ นี่ครับชูหัว เฮ้ย ตัวนี้ไม่ใช่งู ตัวนี้ไม่ใช่งูนะครับ ตัวนี้เป็นจิ้งเหลน โอ้โหเรามาเจอของหายากซะแล้วครับ นี่ตัวนี้คือจิ้งเหลนนะครับจิ้งเหลนด้วง นี่ครับผมสังเกตเห็นรูหูนะครับนี่เห็นไหมฮะ โอ้โหตัวนี้เป็นจิ้งเหลนนะครับแต่หน้าตาของมันเนี่ยจะคล้ายงูมาก มันกำลังพยายามเลียนแบบงูเพื่อขู่เรานะครับ เห็นไหมฮะ เวลาผมขยับปุ๊บมันก็จะชูหัวนะครับให้เราคิดว่ามันเป็นงูนะครับเราจะได้ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่งู ตัวนี้เป็นจิ้งเหลน นี่ ดูสิครับ นี่นะครับ โอ้ นี่โอ้ นี่ โอ้ย ดูสิครับ นี่ มันเป็นจิ้งเหลนนะครับมันไม่ได้เป็นงูนะครับ ถ้าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักนะครับอาจจะคิดว่าอุ้ยมันขี้ใส่ ขี้ใส่มือผมละ นี่เห็นไหมฮะ มันจะมีส่วนใต้ท้องแล้วก็ส่วนก้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงูเนี่ยมันจะไม่มีหูนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมีหู นี่นะครับสัตว์ตัวนี้ก็คือจิ้งเหลนนะครับ มันก็คือจิ้งเหลนด้วงนะครับ เป็นจิ้งเหลนที่ไม่มีขาเลยเห็นไหมฮะตัวยาวเหมือนกับงูเลยแต่ถ้าเราสังเกตดูส่วนหัวของเขาเนี่ย มันจะเป็นหัวตัวจิ้งเหลนนะครับ เป็นจิ้งเหลนที่ไม่มีขาแล้วก็อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับคือถ้าเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยถ้าเป็นงูเนี่ยเกล็ดใต้ท้องนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นเกล็ดยาวนะครับหรือว่าเกล็ดใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นจิ้งเหลนเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเกล็ดใต้ท้องของเขาเนี่ยก็จะยังเป็นเกล็ดเล็กๆอยู่นะครับเห็นไหมโอ้ น้องตกใจนิดหน่อยนะครับ เราต้องค่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะว่าบริเวณใต้ท้องของเขาเนี่ย จะเป็นเกล็ดเล็กๆเหมือนกับเกล็ดปลานะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับงูถ้าเป็นงูเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดกว้างหรือว่าเป็นเกล็ดยาวนะครับขวาง อุ้ย โอ้โหถือว่าเป็นสัตว์ที่หายากมากนะครับตัวนี้ เป็นสัตว์ที่หายากมากๆ ในไทยเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่ชนิดแต่ตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่อยู่นะครับ ซึ่งผมกำลังพยายามเก็บตัวอย่างส่งให้กับกลุ่มนักวิชาการด้วยนะครับเผื่อว่า วันหนึ่งนะครับจิ้งเหลนตัวนี้มันจะมีชื่อว่าจิ้งเหลนโจโฉนะครับนี่ ปกติเนี่ยถ้าเป็นงูนะครับส่วนก้นของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่บริเวณตรงท้ายเลยแต่ถ้าเป็นจิ้งเหลนเนี่ยดูครับส่วนก้นของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วตั้งแต่ส่วนนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นหางล้วนๆนะครับถ้าเราสังเกตดูเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนหางของเขาเนี่ยเคยขาดแล้วนะครับ เคยขาดแล้วก็งอกใหม่ นี่เห็นไหมฮะส่วนนี้ก็คือส่วนที่เคยขาดไปแล้วก็เพิ่งงอกมาใหม่ถ้าเป็นงูเนี่ยมันขาดไปแล้วมันจะไม่มีการงอกแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยเป็นจิ้งเหลนหางของเขาก็เลยงอกใหม่ได้นะครับ มันจะเป็นอีกสีหนึ่งเลย เป็นจิ้งเหลนที่ไม่มีขาสาเหตุที่เขาไม่มีขาเนี่ยเนื่องจากว่าจิ้งเหลนชนิดนี้เนี่ยมักจะชอบอาศัยหลบอยู่ในรูในโพรงดินอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีขานะครับเขาใช้พฤติกรรมการอยู่การกินแบบงูแล้วก็มุดอยู่ใต้ดินมุดอยู่เศษใต้เศษกองใบไม้เป็นหลักก็เลยทำให้ขาของเขาเนี่ยไม่มีประโยชน์กับตัวเขานะครับ ขาของเขาเนี่ยก็เลยหายไป โดยจิ้งเหลนด้วงนะครับก็จะอาศัยกินแมลงตัวเล็กๆเป็นอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจิ้งหรีดตั๊กแตนแมลงสาบอะไรพวกนี้ก็กินได้หมดเลยขอแค่เป็นแมลงตัวเล็กๆนะครับพวกมันก็สามารถที่จะจับกินเป็นอาหารได้นะครับ นี่ ถือว่าเป็นสัตว์ที่หายากมากเลยนะครับวันนี้เราโชคดีมากที่เรามาเจอนะครับถ้าเป็นงูเนี่ยผมอาจจะโดนกัดไปแล้วนะครับถ้าเราจับรุนแรงกันขนาดนี้นะครับ นี่ผมพยายามเบามือที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นงูเนี่ยผมก็ ต้องพยายามใช้มือคล้องอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้เนี่ยเป็นจิ้งเหลนเราสามารถที่จะจับได้เลยนะครับ ดูสิครับมันมีหูนะครับถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีหูนะครับ เป็นข้อแยกระหว่างจิ้งเหลนกับงูถ้าเป็นงูเนี่ยมันจะไม่มีหูชั้นนอกแบบนี้แต่ถ้าเป็นจิ้งเหลนเนี่ยมันจะมีนะครับแล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ บริเวณแถบใต้ท้องเนี่ยมันจะมีร่องอยู่นะครับจริงๆเนี่ยมันคือส่วนที่ แยกระหว่างท้องกับหลังนะครับ มันเคยมีขาอยู่บริเวณตรงส่วนนี้นะครับแต่มันหายไปแล้วนะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เราก็กวนน้องมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยน้อง กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับเมื่อสักครู่นี้น้องก็อยู่ตรงนี้เราก็ปล่อยไว้ที่เดิมนะครับ ไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เอาละครับผมก็เดินมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมไม่ค่อยจะเจออะไรเลยนะครับเจอ มดกำมะหยี่นะครับเจอตัวตุ่นนะครับแล้วก็ เจอสิ่งที่ไม่คาดฝันว่าจะได้เจอก็คือจิ้งเหลนด้วงนะครับซึ่งจิ้งเหลนด้วงเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า หาเจอยากยิ่งกว่าช้างป่าหาเจอยากยิ่งกว่าเสือโคร่งอีกนะครับถือว่าเป็นสัตว์ที่หาเจอยากมากๆนะครับวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเจออะไรเลยแต่เราก็เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าเราจะเจอนะครับ ก็ คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายไปละ